รายงานตัวผอ.บอกรายงานตัว ตอนนี้เราจะเก็บภาพ ถ่าย จุดเขาสามเกลอตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรือเขาก็ เดี๋ยวเรือเขา
เดี๋ยวเราจะไปยืนตรงนี้ไปนั่งทีละคนทีละคนเก็บภาพตรงนี้กันค่ะ
โหสวยมาก
ต้นมาบอกมีมิสแกนมา
วันนี้มาเก็บตัวค่ะหนูชื่อกนิกาสุภภามิสแกน
รายงานตัวรายงานตัวแจ๋วมากเลยเสื้อเขียวมาจากไหนรายงานตัว
เสื้อเขียวจากไหน
แอนนมแอนนมแอนนม
ยกตูดขึ้นหน่อยยกตูดขึ้นหน่อย
ดูแข่งกัน
แข่งกับเอ๊ะ
พร้อมกันเลยหนู
ว่าที่รักแข่งกันถ่ายรูปค่ะ
เดี๋ยวล่วงมา
พอส่งรักหน่อยส่งรักให้พี่อ้อยหน่อย อ้าว ท่านไหนก็ได้กำลังส่งความรักหากัน
รักข้ามคลอง
ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ หัวสะพานชนกันเจอกันทุกปีโอ้ท่าแม่
ข้ามคลองมารักกันรักกัน
เอาไปใกล้กับพี่แก้วแล้วไปใกล้กับพี่แก้วแล้วนี่นางเงือกน้อยนอนแล้วน่ะ หรือว่าพยูนเกยตื้น พี่แก้วทำลาย ดูท่าแม่ซะก่อนตั้งท่าอย่างดีมีตากล้องไหมนะ
เฮ้ย
จะแม่แต่ละคนนะคะดูท่านอนค่ะดูแม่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  ท่าแต่ละคนเหลือเกินเลย บรรยากาศนะคะตอนนี้เราอยู่ที่จุดไฮไลท์ของที่นี่คือเขาสามเกลอค่ะตอนนี้แม่เราถ่ายภาพเสร็จแล้ว
เอาแล้วประสานงานแล้ว
กำลังจะเข้าเอาห้ามร้องห้ามหยุดห้ามหยุด สามเกลอไฮไลท์ของเขื่อนเชี่ยวหลานตอนนี้ถ่ายภาพเสร็จแล้วเรากำลังจะไปจุดอื่นกันต่อค่ะ แม่ลำน้นก็ล่องไปข้างหน้าแล้วค่ะเห็นความสวยเนาะพอเราเห็นความสวยแล้ว เราก็อยากจะพาคนที่อยู่ที่บ้านมาด้วย ที่รักก็อยากจะ <laughs> ตอนนี้เขาบอกว่าจะไปกล่อมสามีขอรูปไปอวดแล้วค่ะ เพื่ออยากให้เขามาเห็นความสวย ธรรมชาติสร้างมาจริงๆเลยเนาะแล้วเขามันโผล่ขึ้นมาเหมือนเขาตะปูค่ะแต่มันเป็นสามลูกอะแต่ไม่สูงเท่าเขาตะปูนะเนี่ย ประมาณนี้ค่ะ เกิดขึ้นแล้วค่ะ
แฟนดัมแฟนดัม
แฟนดัม แม่ใส่แว่นตาดำแล้วแฟนดอม
เออ
อาการแม่กำเริบแล้ว
เฮ้ยบ้านนู้นยังถ่ายไม่หมดทุกคนเลย
แม่กินยายังไหมคะ
กินยาผิดซอง
กินยาผิดซอง
เขาบอกเป็นกินยาผิดซองไปหาหมอเนี่ยว่าไงล่ะแม่
ท้ายมันร้องไงเนี่ยเพลงเนี้ย
อะ
อะ
มาถามเราอีก
เออ
ที่ขอเขา
เอางี้แล้วกันแม่ขอเพลงไรอันแล้วกันสักเพลงหนึ่งที่แม่ร้องจบ
เพลงที่ได้
ที่ได้
หยุดเสียใจไว้ที่ฉันเนี่ย
อ่า
เอา
อย่าเสียใจ
นักเลยไม่ได้ร้อง
นัก
ไม่ได้ร้องเอาแม่ร้องเพลงอะไร
ไอ้ร้องเพลงไอ้นี่ไง
อันนี้ไหนนะอันนี้
เออลูกทุ่ง
อ้าว
มนต์รักลูกทุ่ง
ฉันรักเพลงลูกทุ่ง
โอ้ยเอียงเอียงเอียง
ฉันรักเพลงลูกทุ่งขึ้นต้น
ฉันรักเพลง
เพราะรักในเพลงลูกทุ่งจะอยู่ในกรุงนาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงน้ำน้ำในโพลำเนา
ดำน้ำด
เสียงเพลงขับเขา เบิกบานลื่นลมเศร้าตามเศร้า
เสียงไว้ไม่ไป
เป็นห่วงทำนองของกลองใจเรา
เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับ
ำดำน้ำดำน้ำไม่เปิดในโทรศัพท์อะ
เสียงว่าไม่ไป
เด็ก ไทยทุกคน
อ่ะเราไปเดี๋ยวเราต่อ
ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลัง เสียงขึ้น
ดัง จิตวิญญาณบ้านนา
อายุ
เสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงเพลงซาบซึ้ง
ที่ติดที่ตึงหัวใจ
ใจเรื่อยมา
เขาให้ร้องเท่าเนี้ย
มีการปีนแล้วค่ะ มีการปีนค่ะ มีเด็กซนค่ะเด็กซนเห็นข้างหลังนี่แวบๆมันคือท่านผู้บริหารนะคะ
ไหนล่ะปีนไหน
แต่ผอน่ะผอนั่งแคมเรือค่ะ
นั่งแคมเรือ อ๋อนั่งแคมเรือ
ตรงจุดชมวิวนะคะ กุ้ยหลินเมืองไทยก็จะมีเขาสามเกอ ลำนู้นเขายังชมวิวกันอยู่ค่ะ เราจะมองหาลิงเลยนะคะเขาบอกมีลิงค่ะ นี่เราจะไปให้อาหารปลาแล้วนะคะ มองเห็นที่พักตรงนั้นรู้สึกจะเป็นพันวารีรีสอร์ทนะถ้าจำไม่ผิด มันจะเป็น แพค่ะแพตรงนี้ตรงนี้
สวยมากเลย
สวยค่ะ เอาไปเรือออกแล้วลมเย็น สวยมากเลยค่ะมาให้อาหารปลาอยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาตกค่ะ เขาเรียกว่าอ่าวสมเด็จ เราจะลงไปชมวิวทิวทัศน์กันก่อนนะคะ ตอนนี้แม่แม่กำลังเก็บภาพค่ะ แม่ฮายาตคนสวยของไรอันใส่แว่นดำ ใส่แว่นดำสวยงามทุกคน
ทำไมแม่อ้อยต้องกระฉุดกระชากลาก
ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ เราจะแวะทานข้าวไม่ใช่ทานข้าวเนาะ
ขอบคุณทุกคนเลย เดี๋ยวเจอกันชาติต้องการ
อะไรค่ะ